ปัญหาเรื่องของริดสีดวงทวารโอ้โห ฟังแล้วก็หวาดเสียวไม่รู้ว่าจะเล่าได้แค่ไหนนะฮะคุณบุญส่งศรีวรมครับขอเรียนเชิญครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้มีปัญหาเรื่องของโรค กระเพาะเรื้อรังครับคุณวิไลวรรณสิมมาครับคุณเก๋ครับ เดี๋ยวเอาเรื่องของริดสีดวงทวารก่อนนะครับ มีอาการก็คือเรื่องของ ท้องผูกนะครับถ่ายเป็นเลือด
ครับ
เห็นบอกตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะ
ครับผม
ตั้งแต่อายุ5 ขวบ
ที่จำได้ก็ประมาณปี2 ปีนะครับ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อายุ ก็ เป็นมาแต่ ตัวเล็กๆก็แล้วกันนะครับตั้งแต่ปี2 ปีนะครับอายุก็ เป็นมาเรื่อยๆก็เพราะว่าเคยถ่ายเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยถ่ายเป็นเลือดนะครับถ่ายเป็นเลือดเป็นมูกออกมานะครับก็ไปรักษาอยู่ที่ อำเภอแต่ก่อนมันจะเป็นอนามัยใช่ไหมครับอนามัยเดี๋ยวนี้หมอคนนั้นก็ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะที่รักษาผมเดี๋ยวนี้อนามัยนะครับผมเขาก็ฉีดยาให้ผมเพราะว่าผมมีอาการถ่ายยากบางครั้งเบ่งออกมามันจะเป็นลูกเป็นลูกแก้วครับแดงๆมีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นมาโตขึ้นมาก็มาเป็นมาเรื่อยๆจนถึง อายุ 40-50 ก็ยังเป็นอยู่นะครับเดี๋ยวปัจจุบันก่อนนะครับอดีตนะ
ก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นอยู่
ครับเป็นนะครับเป็นอยู่ครับอุจจาระออกมาจะเป็นก้อนสีดำแข็งๆเหมือนขี้กระต่ายนะครับ
อืม
ออกมา ป๊อกทีเดียวก็บางครั้งออกมาเข้าห้องน้ำบางครั้งอุจจาระจะไม่ออกมาก่อนนะครับเลือดจะออกมาก่อนมันจะ พุ่งจูดออกมาเหมือน
โอ้โห
เต็มโถส้วมเลยนะครับบางครั้งออกมาเนี่ยโหเพราะว่าวันนั้นก็เป็นมากก็ผมถึงได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอ่ยได้ไหมครับ
ครับไม่เอ่ยดีกว่าฮะ
โรง พยาบาลที่เจ้า
โรงพยาบาลสักแห่งหนึ่งนะฮะ
แห่งหนึ่งที่ใกล้ๆบ้านนะครับโรงพยาบาลนะครับผมไปเขาก็ เตรียมเซ็นไปตรวจแล้วครับผมก็ไปตรวจเพราะว่ามันอาการตรงนั้นมันปวดมากยืนขายของก็ขายไม่ได้ผมเป็นคนเป็นพ่อค้าขายลาบส้มตำ
ครับ
นะครับต้องเดินไปเดินมามันปวด เพราะแต่เดินแต่ละทีมันก็ยุ่มแต่ละทีใช่ไหมมันปวดมากมันอาการหนักก็เลยไปหาหมอหมอก็เลย
อืมอืม
บอกว่าคุณบุญทรงเคยท้องผูกไหมเคย ถ่ายยากไหมผมว่าถ่ายยากครับคุณหมอบอกว่า ถ้ามาช้ากว่านี้ต้องตัดลำไส้ตรงที่ปลายลำไส้ออกแล้วนะเพราะว่ามันจะไม่มีสายยุ่มนะเขาบอกคุณหมอบอกเขาผมก็ตกใจเอา
ครับ
ท่านก็เลยจัดยาให้ไปกินแล้วผมก็กลับบ้านก็พอกลับบ้านแล้วก็รู้สึกว่ากินยาหมอเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นอีกทีหนึ่งนะก็กลับมาเป็นอยู่เรื่อยๆแหละครับ
พฤติกรรมการรับประทานอาหารนี่เป็นยังไงฮะมีทานผักผลไม้หรือว่า
ทาน
ก็มีทาน
ครับของเปรี้ยวๆก็ทาน
ก็ทานเหมือน
บางครั้งก็กินมะนาว 2-3 ลูกบีบใส่แก้วนะใส่น้ำแข็งเปล่า
เป็นคนทานรสจัดอีก
จะให้มันถ่ายครับมันไม่ยอมถ่าย
อ๋อ
แล้วก็บางทีก็ได้มะขามเปียกอย่างเราไปชั่งมาเป็นโลเป็น2
ครับ
โลมาเชื่อมใส่น้ำตาลอยากกินอยากให้มันถ่ายอ่ะมันก็ถ่ายนิดเดียว
ครับเอาละครับอาจารย์ครับพฤติกรรมแบบนี้โรคที่เป็นอาการผิดปกติอย่างนี้มันมาตั้งแต่เด็กได้ยังไงครับอาจารย์เสาวลักษณ์ครับ
ครับผม
เท่าที่ฟังดูนี้ก็คือ เป็นค่อนข้างมากนะคะแล้วเพราะว่าพฤติกรรม
ครับ
ท้องผูกภาวะท้องผูกเนี่ย
ภาวะท้องผูก
นะคะอาจจะเนื่องจากการรับประทานอาหารที่พวกกากอาหารอาจจะน้อยไปทานข้าวเหนียวทานลาบใช่ไหมหรือทานของเผ็ด
ครับ
อันนี้ก็อาจจะทำให้เวลาถ่ายออกมาเนี่ยแสบใช่ไหมคะนะปวดแสบปวดร้อนท้องอะไรเงี้ยก็คือเป็นสาเหตุ โดยรวมเลยค่ะแล้ว
ไม่ได้เป็นโรค
ก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเนี่ยท้อง
ไม่ ปกติ
ค่ะท้องผูกแล้วก็เลยเป็นโรคที่เรียกว่าริดสีดวงทวารนะคะ
ก็คือจากความที่เป็นคนท้องผูก
ค่ะ
มาโดยตลอดนะครับซึ่งอาจารย์อภัยครับจากตรงนี้เนี่ยถือเป็นความผิดปกติ ที่อาจจะไม่มีสาเหตุหรือว่ามีสาเหตุไหมฮะ
คือจริงๆถ้าจะว่าเป็นโรคก็คือเป็นโรคริดสีดวงทวารเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กๆนี่
ครับ
อาจจะเกิดความผิดปกติทางกรรมพันธุ์มาก่อนก็ได้นะคะที่เส้นประสาทที่ไปบริเวณลำไส้ มันอาจจะทำให้ลำไส้ใหญ่ทำงานน้อยกว่าผิดปกติ
ครับ
ก็เลยทำให้ไม่มีการขับถ่ายคือโดยปกติเนี่ยมันจะต้องบีบใช่ไหมคะ
ครับ
ปกตินี่ทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันจะบีบตั้งแต่หลอดคอไปเลยให้ไหลลงไปข้างล่าง
พอย่อยเสร็จ อ่าฮะ ครับ
มันจะไม่ย้อนขึ้นนะคะแต่ถ้าการทำงานของระบบประสาทมันเสียอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็จะทำให้การบีบมันขาดช่วงไปนะคะ
ขาดช่วง ครับ
และทีนี้ที่บอกว่าถ่ายออกมาเป็นก้อนแข็งเลยเพราะโดยปกติเนี่ยกากอาหารเวลาไปถึงลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะมีการดูดน้ำออกกลับคืนเข้า
ครับผม
อืมในกระแส
เพราะฉะนั้น
ครับ
กากที่เหลือมันก็จะแห้งไปแห้งไปจนกระทั่งแข็งใช่ไหมแล้วพอทำให้แข็งเนี่ยเนื่องจากลำไส้บีบตัวผิดปกติอยู่แล้วที่จะถ่ายเอากากอาหารออกมาแล้วก็โดนดูดน้ำไปอีกมันยิ่งแข็งใช่ไหมอันนี้ก็ยิ่งทำให้ถ่ายลำบากมากขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ที่บอกว่าบางทีเลือดไหลพุ่งจูดเลย
ครับออกมาก่อน
อันนี้แสดงว่าหลอดเลือดดำตรงนั้นนะอาจจะโป่งมากพอโป่งมากเนี่ยผนังมันจะบางพอบางแล้วพอเราเบ่งอึออกเนี่ยนะคะมันไปกระทบเนี่ยมันแตกเลยอันนี้เลือดพุ่งจูดได้เลยฮะ
ซึ่งมันจะมีความต่อเนื่องไปจนถึงโรคร้ายในอนาคตด้วย
ใช่ซึ่งถ้ามันอักเสบบ่อยๆเนี่ยนะคะที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นมะเร็งได้
มะเร็งได้
ก็พูด
คุณบุญส่งได้มีใครมาบอกว่าต้องมาทดลองพิสูจน์กับ BIM
มีคนบอกก็คนที่รักผมเลยแหละครับคือแฟนผมนี่แหละวันนั้นเขาก็มาฟังอาจารย์ด็อกเตอร์บรรยาย
ครับ
เขา
อ๋อ
ก็เลยเอาสินค้าเนี่ยมาให้ผม กินนะครับผมว่า
ครับ
ไม่เชื่อเขานะครับพอผมเอาไปกินนะครับสักประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือการขับถ่ายของผมมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ผมก็ทานเช้ากลางวันแล้วก็เย็นวันละ3เวลาวันละ2 เม็ด
ครับ เช้ากลางวันเย็นครั้งละ 2 เม็ด
วันละ 2 เม็ดครั้งละ2เม็ดครับ
แล้วพฤติกรรมการถ่ายเป็นยังไงครับ
ทุกวันนี้ถ่ายบอกว่าดีมากๆครับไม่มีเลือดติดออกมาแล้วก็ไม่มีก้อนแข็งๆป๊อกๆออกมาเหมือนขี้กระต่ายแล้วนะครับเพราะว่าถ่ายเดี๋ยวนี้ก็ออกมา
ออกมาเป็นขี้คนแล้วฮะไม่ใช่ขี้กระต่ายฮะ
<laughs> เป็นอุจจาระออกมาเป็นสีกล้วยหอมแล้วครับกล้วยหอมกล้วยไข่แล้วครับดีมากๆครับ
โอ้โห เห็นภาพเลยฮะ
ดีมากครับ
แต่มีความสุขแล้ว
ความสุขแล้วครับก็
ท้องอืดท้องผูกไม่เป็น
ไม่มีแล้วครับท้องอืดไม่มีแล้วแต่ก่อน
ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคก็ยังเหมือนเดิม
ยังกินเหมือนเดิมครับกินพวกลาบส้มตำอยู่แล้วว่าเป็นคนยโสธรกินลาบของสุกๆดิบๆนะครับ
ครับ
กินมากตรงนี้อีสานนะครับแซ่บมากๆของมันๆนี่ชอบย่างนะครับอร่อย
อีสานนะแซบหลายเด้อ โอ้และอย่างนี้คุณบุญส่งเองจะต้อง bim ต่อไป มีใครแนะนำไหมครับว่าจะต้อง bim อย่างนี้ต่อไปอีกสักเท่าไหร่
ก็ ต้องทานไปเรื่อยๆแล้วครับทุกวันนี้ผมก็ทาน bim อยู่
อย่างทุกวันนี้ก็ยังต้อง bim ไปเรื่อยๆสามารถลดปริมาณได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ทาน bim ครับผม
ก็คงจะต้องลองดูนะครับ
ครับ
ผมว่าอาจจะลดปริมาณลงนะฮะแต่ว่าหยุดเลยเนี่ยคงจะ อยากจะหยุดไหมถามจริงๆ
ไม่อยากจะหยุดแล้วครับเพราะรัก สุขภาพตัวเองนะครับ
นะครับคือให้เอาเรียกว่าเอา BIM ไปถึงอายุ100 ปี
ครับขอบคุณครับผม
ครับ โดยมีสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมครับใช่ไหม
อาจารย์ครับอย่างนี้ถ้าเกิดหยุด จะกลับมาเป็นพฤติกรรม เหมือนเดิมไหมครับ
อาการอักเสบเนี่ยมันคงไม่กลับมายกเว้นว่ามันจะมีอาการระคายเคืองเกิดขึ้นอีกนะฮะ
ครับ
ผมยังเดาไม่ได้
ครับ
ก็ จะไปลองเลย
เพราะว่าเป็นพฤติกรรมเป็นทางด้านกรรมพันธุ์นะครับอาจารย์
หยุดทำไม ครับก็ลดปริมาณลง ลองลดดูนะครับลองลดดู แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าลองลดดูแล้วก็กินไฟเบอร์เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ ก็ต้องหาตัวอื่นมาชดเชย